วันนี้ ก็ เป็นวันที่ 2 นะครับของเดือนกุมภาพันธ์ ผมได้นำคลิปนะครับวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อพรหมมหาลาภนะครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ อันนี้นะครับ เหรียญมหาลาภนะครับจะมีด้วยกัน 2 บล็อกครับ ด้านหน้าที่เขาวงการนิยมเล่นกันคืออันนี้บล็อกธรรมดานะครับไม่มีเม็ดงานะครับ นี่นะครับ เม็ดงาจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นติ่งเม็ดงานะครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ครับจะเป็นตรงนี้ครับเนี่ยจะเป็นติ่งเนี่ยครับอันนี้คือบล็อกนิยมนะครับบล็อกเม็ดงา นี่ครับ เหรียญที่ทำมาให้ดูวันนี้นะครับไม่มีเม็ดงานะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเจอเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับตรง นี้นะครับ ตรงมอม้า วอแหวนดอเด็กเนี่ยครับจะมีเส้นแตกที่แกะเกินนะครับจากแม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นะครับจะมีเส้นแตกที่แกะเกินจากแม่พิมพ์นะครับ นี่นะครับ แล้วตรงชอช้างนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นวิ่งผ่านเลยนะครับเห็นไหมจากขอบเหรียญมาชอช้างเนี่ยครับ นี่นะครับดูนะครับ เวลาเพื่อนๆสมาชิกเห็นเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเอียงเหรียญหน่อยนึงครับแล้วเอียงนะครับจะมีเส้นสายฝนวิ่งเยอะๆนะครับ นะครับเนี่ยนี่เห็นยังครับนี่เพื่อนๆสมาชิกเห็นยังครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะมีเส้นสายฝนวิ่งเยอะๆเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหม นะครับ นี่ครับเห็นไหม ส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เส้นสายฝน บางองค์ก็จะมีบล็อกวงเดือนครับเป็นวงเดือนวิ่งตรงนี้เลยนะครับ ปั๊มแล้วเป็นรอยวงเดือนวิ่งตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีด้วยกัน ที่จะเจอนะครับ2บล็อกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น บล็อกนี่นะครับ ตรงหอหีบนะครับเพื่อนๆสมาชิก ถ้ามีเส้นมาหาล้อเรือเนี่ยจะเป็นบล็อกที่2นะครับอันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับเนี่ย ระหว่างหอหีบมาถึงล้อเรือเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้คือบล็อกแรกนะครับเดี๋ยวผมเอาบล็อกที่2ให้ดูนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมระหว่างเนี่ยเส้น ระหว่างหอหีบมหาล้อเรือเนี่ยครับเนี่ยจะมีเส้นแตกอยู่ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม เนี่ย หอหีบมหาล่อเรือนะครับจะมีเส้นแตกอยู่นะครับเนี่ย แต่เหรียญนี้นะครับเห็นไหมเป็นบล็อกแรก ก็จะไม่มีเส้นแตกนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะมีเส้นรัศมีที่วิ่งเป็นวงเดือนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ครับเนี่ยวิ่งเยอะมากเลยครับเยอะมากๆครับเนี่ย ถ้าเอียงนี้ก็เห็นนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยวิ่งเยอะมากๆเลยครับเนี่ย เยอะมากครับ เยอะมากครับ ตรงเลข5ตรงบัวอะไรเนี่ยครับเยอะมาก เนี่ยส่องให้เพื่อนๆสมาชิกดูครับเนี่ย เกิดจากร่องรอยการแกะแม่พิมพ์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับคมๆเลยนะครับเนี่ย คมๆเลย เห็นไหมครับโอ้โหนี่เยอะมากครับเห็นไหม เนี่ย เยอะมากคมๆเลย เห็นไหมครับ นี่ครับเยอะมากเดี๋ยวผมเอาเหรียญนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม คมๆเลยครับเนี่ย เยอะมากครับเนี่ยเส้นวงเดือนเนี่ยคมๆนะครับของแท้ต้องคมๆนะครับเห็นไหม คมๆเลยครับเนี่ย นี่ครับคมๆเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วเรามาดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆสมาชิกเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับ ด้านข้างจะหนาหน่อยนะครับเนี่ย ตัวตัดจะเป็นแบบละเอียดมากนะครับแล้วอาจจะมีร่องริมเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ละเอียดมากนะครับตัวตัด เหรียญ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ และตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ มีตัดเต็มบ้างนะครับ ฉีกขาดบ้างนะครับอันนี้ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับอันนี้ตัดเต็มนะครับ เห็นไหมครับตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ เนี่ยนะ แต่จะเรียบนะครับฟันตัดส่วนใหญ่จะเรียบเลยนะครับ จะเหมือนแบบตัดแล้วมันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ นะครับตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ตัดแล้วก็ฉีกขาด นะครับ เห็นไหมจะมีคล้ายๆร่องริมที่ผมบอกอ่ะ เนี่ยครับจะมีคล้ายๆร่อง เป็นร่องริมๆนะครับ เนี่ยนะครับเป็นร่องเส้นนะครับเนี่ย นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับเหรียญมหาลาภ แบบนี้ก็รับเช่าหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับด้านหน้านะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับตรงมอม้า วอแหวนดอเด็กนะครับมันจะมี เส้นที่แกะเกินนะครับเห็นไหม นะครับ ให้ดู2เหรียญเลยครับให้ดู2เหรียญเลย เห็นไหม นี่ครับเพื่อนๆสมาชิกนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ที่แกะเกินแล้วก็มาดูนี่ด้านข้างเอียงๆนะครับเนี่ยเอียงๆจะมีเส้นสายฝนวิ่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เส้นสายฝนวิ่งเยอะมากครับเนี่ย วิ่งเยอะมากนะครับ นะครับ วิ่งเยอะมากเลยนะครับวิ่ง ด้านหน้าก็อย่าลืมนะครับมีเม็ดงาแล้วก็ไม่มีเม็ดงาครับแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่เนี่ยเป็นเหรียญบล็อกเม็ดงานะครับแต่มันจะเป็นหลุมตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมซูมให้ดู อันเนี้ยครับเนี่ยจะเป็นก้อนติ่งเม็ดงานะครับเนี่ยบนหลุมหน่อยนึงเนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดงา เนี่ยครับเนี่ย บนหัวหลุมเนี่ยครับเนี่ย นะครับเนี่ยบนหัวหลุมเนี่ยจะมีเม็ดงากลมๆนะครับ ลีเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกเม็ดงา นี่นะครับ แล้วด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ยเอียงปุ๊บเนี่ย จะมีเส้นสายฝนเหมือนกันเลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเส้นสายฝนเหมือนกันเลยเนี่ยครับเส้นสายฝนเหมือนกันเลย นี่ครับ มีเส้นแตกจากหอหีบมีอยู่แล้วนะครับเนี่ยเส้นแตกมาครับทั้งสองเหรียญเลย เนี่ยครับเห็นไหม วางเทียบเพื่อนๆสมาชิกดูนะครับเนี่ยนะเนี่ยเส้นสายฝน เนี่ยเส้นสายฝนนะครับเนี่ย เส้นแตกหอหีบนะครับเห็นไหม นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี2บล็อกนะครับเห็นไหมอันนี้ บล็อกไม่มี เส้นขีดไปหารอเรือแต่เหรียญนี้มีเส้นขีดไปหารอเรือนะครับเพื่อนๆสมาชิกดูไว้นะครับเปรียบเทียบ บางคนเรียกว่า หลังบล็อกแรกนะครับ นี่เขาเรียกบล็อกแรกนะครับอันนี้ บล็อก2นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเจอ ในพวกบล็อกเม็ดงานะครับพวกนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆสมาชิกเอียงดูได้เลยครับเนี่ยจะมีเส้นคมๆนะครับเนี่ยนะตำแหน่งเดียวกันเนี่ยวนๆคมๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมคมมากนะครับ นะครับ ไม่ยากนะครับเหรียญนี้ไม่ยากนะครับแค่เห็นของจริงเคยเห็นของจริงนะครับผมรับประกันเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไม่โดนพระเก๊แน่นอนนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ เวลาเพื่อนๆซื้อก็เอาตำหนิที่ผมบอกนะครับไป ลองดูนะครับเหรียญค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับประมาณเหรียญ10 บาทนะครับหนาเท่าเหรียญ10นะครับ ผมดูก่อนมีเหรียญเทียบไหม นี่ เทียบดูครับเผื่อจะหนากว่าเหรียญ10อีกนะครับเนี่ยนี่เหรียญ10นะครับเนี่ยหนากว่าเหรียญ10อีกนะครับ เนี่ย เหรียญค่อนข้างจะหนานะครับ เหรียญมหาลาภหนาเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ มาแนะนำนะครับวิธีดูแล้วก็ บล็อกนะครับสำหรับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ